ผมไม่เคยนั่งซาเล้งมาก่อนใน
เหมือนจานดาวเทียม
Mission 10 สถานที่ OTOP นวัตวิถี ชุมชนเหล่ามะละกอจังหวัดราชบุรี
กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ภายใต้แนวความคิด อินท้องถิ่น In นวัตวิถี ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านเหล่ามะละกออำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ผมไม่เคยนั่งซาเล้งมาก่อนในชีวิตเลยรู้ไหมครับ ครั้งแรกในชีวิตเลย Hi everyone, we're on the ซาเล้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับโจแปงในรายการท่องเที่ยวเที่ยวไทยนะครับผม ถ้าคุณมองไปทางด้านซ้าย คุณจะเห็นทุ่งนานะครับผม และคุณมองไปด้านขวา คุณก็จะเห็นทุ่งนาเช่นกันครับ
เหมือนจานดาวเทียมเหมือนกันเนาะ
นะครับ
ตีลังกาห่อ
ใช่ตี <laughs> ตีลังกาห่อดีกาบาจี้ตีลังกาด้วย
ผลิตภัณฑ์หลักๆของชุมชนนะครับผมที่เป็นไฮไลท์เลย
มีความเหมือนแบบเหมือนเยลลี่หวานๆ เห็นไหมนะ ไม่รู้เห็น เอาแก๊สมาจากไหนนะครับ
จากมูลสัตว์จากขี้หมูจากตรงนี้ที่เลี้ยง
เอาแก๊สมาจากอุนจิหมู
ชุมชนเหล่ามะละกอเป็นชุมชนปราชญ์ชาวบ้านต้นแบบที่นำเอาภูมิปัญญาด้านการเกษตร มาใช้ในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้และแก้ปัญหาภายในชุมชน ซึ่งจะเป็นการเกษตรที่เน้นการใช้วัตถุดิบธรรมชาติมาแปรรูปเป็นปุ๋ย น้ำหมัก รวมถึงใช้แก๊สธรรมชาติในการหุงต้ม ซึ่งช่วยลดการใช้สารเคมี และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปพร้อมกัน
ซิ่งซาเล้ง คุณป้าครับข้างหลังมันคืออะไรนะครับ
นี่คือ ไผ่ หน่อไม้ลวกอ่ะที่เราเอาไปทำขนม
อ๋อ
ใช่มันเอามาจากหน่อ
ก็คือตัดจากตรงนี้เอาไปทำขนม
ใช่ ตอนที่ต้นมันอ่อนขนมหน่อไม้ค่ะ
อย่างเงี้ยเหรอครับ ต่อไปก็คือการตำนะครับ
เ
เห็นไหมเก่งใช่ไหมครับ <laughs> ป้าบอกว่าให้ถืออย่างนี้นะครับผม เท่านี้ อันนี้คืออันที่เจะแปงทำนะครับทุกคน
เหมือนเยลลี่หวานๆ
คือที่เราจะมาดูนะครับมันเป็นถ่านดับกลิ่นนะครับผมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ของชุมชนเหล่ามะละกอนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ก็เป็นผลิตภัณฑ์หลักๆของชุมชนนะครับผมที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับผมที่เรามาดูมันนั่นก็คือถ่านนั่นเองนะครับผม
นี่จะเป็นถ่านผงแล้ว ตัวนี้เป็นถ่านผลไม้ที่ของแข็งๆนะเป็นไม้รวกเป็นฉลอมเอาไปใส่ฉลอมนี่เอาไปแขวนตำหน้ารถ
ให้ดับกลิ่น
ไปดับกลิ่นหน้ารถไปใส่ตู้เย็น เอา
และนี่ก็คืออาหารกลางวันที่ทางชุมชนเตรียมมาให้นะครับ คุณป้าครับช่วยอธิบายได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างในเนี้ยครับผม
อ๋อในนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นมะละกอผัดไข่มะละกอกับกุ้ง
ครับ
นี่ปลาทู อันนี้คือเป็นขนมหน่อไม้
ขนมหน่อ
ก็จะมีมะละกอด้วย
อ๋อ ก็คือจะเน้นไปที่ทางแบบผสมมะละกอเข้าไปให้เยอะที่สุด
ใช่ ค่ะ
แล้วอย่างน้ำอะครับ
น้ำของเรานี่ก็คือเป็นน้ำฝาง น้ำไม้ฝางที่เราจะเอามาจากป่า
โอ
เอามาจากป่า เรา
้
มาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็มันจะทำให้มันแห้งก่อน แล้วก็เอามาต้ม แล้วมันจะเป็นสีธรรมชาติของเขา
โอ้ อ๋อเหมือนสีแดง
เขาเรียกว่า ใช่
ใช่
เขาเรียกเป็นไม้
ตอนแรกก็แอบคิดว่าจะเข้ากันหรือเปล่านะมะละกอผสมกับอย่างอื่น แต่มันอร่อยมากๆเลยทุกคนควรมาชิมอย่างยิ่งเลย ไม่พอนะผักเขาอะสดมากๆ เป็นผักออร์แกนิกปลูกเองด้วยแหละ มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เหมือนกับโจแปงที่ชุมชนเหล่ามะละกอจังหวัดราชบุรี มาง่ายไม่ไกลจากกรุงเทพ อาหารอร่อยกิจกรรมสนุกที่สำคัญราคาดีมาก มาพาตัวเองออกจากความวุ่นวาย และช่วยส่งเสริมการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีด้วยกันแบบโจแป้ง ไม่ลองไม่รู้นะทุกคนว่ามันน่ะดีมาก โดยสามารถติดต่อชุมชนได้ที่ และใครที่อยากพักในชุมชนก็สอบถามได้เลย
สำหรับทุกคนที่มีความสนใจจะมาท่องเที่ยวที่ชุมชน OTOP นวัตวิถีบ้านเหล่ามะละกอนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์เรียนรู้ ซึ่งจะมีป้าตุ้มและป้าน้องคอยดูแลนะครับ ท่านสามารถติดตามข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ได้ที่ YouTube นวัตวิถี และ Facebook OTOP นวัตวิถี ทริปหน้าโจแปงจะไปที่ไหนอีก รอติดตามกันนะครับทุกคน เฮ้